สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกศิษย์ทุกคนของซินแสนะคะ วันนี้อย่างที่บอกค่ะ รับปากเอาไว้ว่าอาจารย์เนี่ยได้วิเคราะห์นะคะ ในส่วนของดวงเมืองครึ่งปีหลัง 2559 นะคะไว้เพราะว่า พอดีอาจารย์อยากรู้ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังอะไรบ้าง เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ลูกศิษย์ทุกคนจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับครึ่งปีหลังต้องบอกนี้ค่ะ ดวงเมืองครึ่งปีหลังนะคะ ต้องบอกว่าจะมีปัญหามากมายกว่าครึ่งปีแรกนะคะ ครึ่งปีแรกเนี่ยเราเจอเรื่องราวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของอารมณ์นะคะฆาตกรรมนะคะ หรือสิ่งต่างๆ สภาวะเศรษฐกิจที่มันดาวลง แต่ครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีปัญหาวุ่นวายอีกมากมายนะคะ อาจารย์ต้องบอกแบบนี้ค่ะ จากการคำนวณตามดวงเมืองเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่เราไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นนะคะ การสู้รบปรบมือจะมีกันมากขึ้น แล้วก็ความไม่เข้าใจนะคะ การทะเลาะวิวาทกันนะคะ สิ่งต่างๆ สภาวะเศรษฐกิจมีปัญหา อีกหลายที่ที่เราจะรู้สึกว่าไม่น่าเป็นไปได้ก็จะเกิดนะคะ การปิดกิจการของหลายหน่วยงานนะคะ รวมถึงการเลิกออฟพนักงานอีกหลายๆคนนะคะ ที่มีการสั่นคลอนต่างๆ ในวงการนะคะ ก็จะมีในเรื่องการเลิกลา การหย่าร้างนะคะ มีเหตุการณ์การทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นนะคะ ในกลุ่มของการเงินสถาบันการเงินก็อาจจะมีปัญหาในการสู้รบปรบมือการแย่งชิงนะคะ การช่วงชิงฐานลูกค้ากันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ และครึ่งปีหลังเองเนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นที่ดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอสังหาเนี่ยสำหรับคนมีสตางค์ต้องบอกว่าครึ่งปีเนี่ยจะเป็นการที่คุณจะได้ซื้อ สิ่งที่เป็นทรัพย์สินในราคาที่ไม่ได้สูง เพราะว่าเศรษฐกิจมีปัญหา หลายคนต้องระมัดระวังนะคะ เพราะครึ่งปีเนี่ยเป็นครึ่งปีมฤตยูที่จะทำให้คุณอาจจะมีปัญหาได้นะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆมากมายเนี่ยตอนนี้วันนี้ณวันนี้อาจารย์เชื่อว่าหลายคนที่ชมคลิปนี้จะรู้สึกว่ามีภาวะตึงเครียดการเงินมีปัญหา หลายคนที่รายได้มากมาย แต่ปัจจุบันเริ่มมีปัญหานะคะ เรามาดูวิธีการป้องกันกันสำหรับครึ่งปีหลังนะคะ อาจารย์บอกแบบนี้ค่ะสำหรับครึ่งปีหลังเนี่ยสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะพกไว้นะคะ พกไว้ไปตลอดครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะ ควรจะหาพระนะคะ เป็นพระเหรียญก็ได้พระผงก็ได้ค่ะ เป็นพระทางภาคเหนือสักหนึ่งองค์ พระทางภาคใต้สักหนึ่งองค์นะคะ ตามโบราณก็บอกแบบนี้ค่ะ ทางพระทางเหนือนะคะ จากเหนือจดใต้จะมีแต่ความร่ำรวยนะคะนำพระทางเหนือจดใต้มาประกบกันนั่นหมายความว่าความรุ่งเรืองนะคะ หรือสิ่งต่างๆเนี่ยที่จะเป็นอุปสรรคไม่มีทั้งเหนือและใต้นะคะ อาจจะหาพระใหม่ๆไปวัดไหนก็ได้ค่ะนะคะไปวัดไหนก็ได้ไปหาพระทางเหนือเป็นเหรียญก็ได้เล็กๆก็ได้ค่ะนะคะมาห้อยคู่กับพระทางใต้นะคะเป็นพระใหม่ก็ได้ค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพระรุ่นเก่ารุ่นแรกไม่จำเป็นแต่ขอให้พระเหนือพระใต้มาประกบกันพกติดตัวไปครึ่งปีหลังถือว่าจะดีนะคะแล้วก็เข็มกลัดทองค่ะเข็มกลัดสีทองนะคะเข็มกลัดสีทองแบบนี้ค่ะเนี่ยอาจารย์เตรียมไปละเข็มกลัดสีทองแบบนี้นะคะพกไว้ในกระเป๋าสตางค์นะคะพกไว้ในกระเป๋าสตางค์สักประมาณ3ตัว5ตัว7ตัวแล้วแต่จะต้องติดตัวไปจนถึงสิ้นปีนะคะเพราะเข็มกลัดทองจะช่วยแก้ในเรื่องของปัญหาต่างๆนะคะนี่คือสิ่งที่พกติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลส่วนสีที่เสริมดวงชะตาตลอดครึ่งปีนี้ทำให้การเงินการงานความรักนะคะมีสิ่งดีๆสีก็จะมีสีแดงนะคะสีน้ำเงินนะคะแดงน้ำเงินแล้วก็มีหยกเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือสีหยกคือสีมรกตคือสีตามสีแบบนี้นะคะสามสีนี้เป็นสีที่เสริมในครึ่งปีนี้ใครที่สามารถหาเฉดสีหาอ c เซสซอรี่หาสิ่งที่เป็นเครื่องประดับหรือหาอะไรก็ตามที่มาพกติดตัวได้เนี่ยนะคะสามสีคือแดงน้ำเงินหยกนะคะหรือแดงน้ำเงินมรกตเนี่ยสามสีเนี่ยเมื่อมารวมกันได้มันคือพลังที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ถามว่าถ้าไม่เป็นเครื่องประดับพกอะไรพกปากกาเลยฮะเราจะเห็นปากกาเห็นไหมคะอ่ะนี่ปากกาสีน้ำเงินเห็นไหมคะปากกาสีน้ำเงินเนี่ยปากกาสีน้ำเงินปากกาสีแดงนะคะแล้วก็หาสีมรกตมาหนึ่งสีพกนะคะใส่ไว้ในกระเป๋าเอกสารวางไว้ข้างตัวก็ได้นั่นคือจบแล้วนะคะ เราเสริมสิ่งเหล่านี้ไว้นะคะป้องกันติดตัวไว้จะเสริมพลังทำให้ครึ่งปีเนี่ยเราฉลุยในเรื่องสิ่งต่างๆนะคะส่วนที่2สิ่งที่ควรจะเสริมไว้ที่บ้านนะคะ เสริมไว้ที่บ้านและที่ทำงานเพื่อจะทำให้ครึ่งปีหลังเนี่ยมีพลังงานแห่งความแข็งแรงและปลอดภัยกับทุกสิ่งนะคะเขาบอกว่านะคะถ้าเกิดเสริมที่ทำงานกับที่บ้านให้ปลูกต้นไม้นะคะปลูกไม้กระถางนะคะปลูกต้นไม้ที่สามารถออกดอกได้ทั้งปีนะคะฟังดีๆค่ะเป็นปลูกต้นไม้ที่สามารถออกดอกได้ทั้งปีนะคะไปวางไว้บริเวณหน้าบ้านนะคะประตูทางเข้าหรือประตูรั้วนะคะวางไว้นะคะเพื่อนะคะแก้เคล็ดต่างๆเพราะแบบนี้ค่ะเขาบอกการผลิดอกออกผลเนี่ยถือการเป็น การส่งเสริมการเกิดใหม่นะคะส่งเสริมการเงินที่ดีการงานที่ดีดังนั้นต้นไม้นะคะหรือต้นกระถางเนี่ยที่ออกดอกทั้งปีเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมีดอกมะลินะคะมีบานไม่รู้โรยไหมนะฮะแล้วก็ดอกคุณนายตื่นสายและดอกไม้ต่างๆลองไปถามที่ร้านว่ามีดอกไม้ไหนที่มันออกดอกได้ตลอดนะฮะทั้งปีนะคะถือว่าจะดีวางเสริมไว้2ต้น วางไว้2ต้นนะคะวางไว้บริเวณหน้าบ้านนะคะเนื่องจากว่าการออกดอกสิ่งเหล่านี้เนี่ยตามความเชื่อโบราณเขาบอกจะมีผลิดอกออกผลจะมีกำไรจะมีการเงินจะมีสิ่งต่างๆที่ร่วงเลยแล้วเกิดใหม่ร่วงเลยแล้วเกิดใหม่มีสิ่งดีๆหมุนเวียนที่ดีนะคะมาถึงโต๊ะทำงานค่ะโต๊ะทำงานนะคะเขาบอกโต๊ะทำงานให้ วางสิ่งของที่เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวนะคะอะไรก็ตามที่เป็นความเคลื่อนไหวเราจะเห็นเคยเห็นอันนี้ไหมฮะที่เป็นแมวกวักกวักกวักแบบนี้ก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่เป็นใส่ถ่านที่มันเป็นไอเนี้ยฮะเป็น แสงเนี่ยฮะที่เป็นแสงที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมีอะไรที่กวักกวักสัญญาณเคลื่อนไหวเนี่ยให้มาวางไว้นะคะหันหน้าเข้าตัวโต๊ะให้วางไว้ซ้ายมือนะคะให้วางไว้ซ้ายมือให้มีความเคลื่อนไหวเพราะว่าโต๊ะทำงานเปรียบเสมือนการเงินนะคะดังนั้นเนี่ยเขาบอกตลอดครึ่งปีเนี่ยต้องไม่นิ่ง ต้องไม่นิ่งเด็ดขาดดังนั้นต้องมีความเคลื่อนไหวไปหาสิ่งเหล่านี้มาแล้วจะดีนะคะ ข้อที่3สำหรับโต๊ะทำงานเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าให้หาพรมนะคะพรมเช็ดเท้าขนาดพื้นไซส์เล็กๆอาหารที่พอวางเท้าได้เนี่ยนะคะให้หาพรมนะคะวางไว้นะคะใต้โต๊ะทำงานแล้วเอาขาวางไว้ตลอดเวลาควรจะถอดรองเท้านะคะแล้วเอาเท้าเนี่ยวางไว้บนพรมและพรมเนี่ยจะมี2สีเท่านั้นคือสีแดงหรือสีน้ำเงินก็ได้นะคะสีแดงหรือสีน้ำเงินก็ได้จะทำให้การงานการเงินรอดเช่นกันนะคะสีแดงหรือสีน้ำเงินก็ได้นะคะเราวางไว้บนพรมฮะนะคะถือว่าจะดีนะคะหาพรมขนาดไซส์ที่วางเท้าได้วางไว้ใต้โต๊ะนะคะแล้วเอาเท้าเนี่ยวางรองไปถือว่าจะดีนะคะสีแดงหรือสีน้ำเงินก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องของครอบครัวนะคะสำหรับใครที่มีคู่ครองมีความรักนะคะหรือมีคู่ครองเพิ่งแต่งงานกันหรือครอบครัวต่างๆเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดการเลิกลากันเกิดขึ้นเพื่อไม่ให้การทะเลาะวิวาทเนี่ยหนักขึ้นเพื่อทำให้ชีวิตคู่เนี่ยสามารถต่อยอดไปได้นะคะสิ่งต่างๆได้ให้แบบนี้ค่ะให้เตรียมตะเกียบคู่เราจะเคยเห็นตะเกียบที่มันติดกันแบบเนี้ยที่ต้องไม่แงะออกนะฮะตะเกียบที่ติดกันแบบเนี้ยไปโยนไว้ใต้เตียงนะคะใต้เตียงนอนจนถึงครึ่งปีแล้วก็ค่อยว่ากันครึ่งปีเนี่ยเราต้องวางโยนไว้ใต้เตียงเลยค่ะนะคะที่เป็นคู่จะทำให้เขาบอกจะทำให้ ความรักนะคะหรือคนในครอบครัวหรือคู่ครองเนี่ยต่อยอดเรื่องของความรักต่อไปนะคะปีนี้จะทะเลาะกันน้อยลงแล้วก็ปีนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับชีวิตคู่และตะเกียบคู่เนี่ยโยนไว้ใต้เตียงนะคะแล้วสำหรับปีนี้เองนะคะจนถึงครึ่งปีเนี่ยเวลาที่ไม่ควรนัดหมายนะคะเวลาที่เป็นอริกับ12นักษัตริย์นะคะเวลาที่เป็นอริกับ12นักษัตริย์ก็คือเวลา4โมงเย็น หรือ 16 นาฬิกานะคะเวลานี้ไม่ควรนัดใครหรือถ้าเกิดเป็นเวลาที่ไม่ควรออกรถไม่ควรออกฤกษ์ไม่ควรทำสิ่งต่างๆในเวลา 4 โมงเย็นนะคะครึ่งปีนี้ 4 โมงเย็นจะเป็นอริกับทุกสิ่งดังนั้นเนี่ยเคล็ดลับปีนี้นะคะในการเสริมดวงชะตานะคะอาจารย์ได้บอกไปหมดแล้วนะคะใครที่ฟังคลิปไปทยอยจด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 นะคะแล้วก็ไปปรับแก้ตามนี้ทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะนะคะอาจารย์ฝากไว้ค่ะอย่างไรก็ตามเศรษฐกิจจะมีปัญหายังไงก็ตามดวงเมืองจะเป็นยังไงก็ตามเราต้องอยู่ได้นะคะเรายังต้องทำมาหากิน เรายังต้องสู้รบปรบมือกับทุกสิ่งดังนั้นสิ่งเดียวที่จะนำพาสู่ความสำเร็จได้คือความอดทนนะคะเราต้องอดทนให้ได้มากที่สุดเราต้องระมัดระวังให้ได้มากที่สุดที่สำคัญค่ะประหยัดอดออมพอเพียงนะคะตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะสำคัญที่สุดค่ะนะคะอาจารย์ฝากไว้แค่นี้ค่ะให้ลูกศิษย์ทำตามนะคะในครึ่งปีหลังแล้วจะดีวันนี้แค่นี้ก่อนขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีในครึ่งปีหลังมีเงินเก็บร้อยล้านพันล้านค่ะสาธุสวัสดีลูกศิษย์ทุกคนค่ะ